ด่วนโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าปีหรือจะเลือกเป็นรับส่วนลดไปเลยจุกๆ
หรือ
หนึ่งแสน บาท Nissan Kicks e-Power รุ่นพิเศษ
นิส
STAR Edition คันเดียวที่ใช่ สปอร์ตเกินใคร มีเพียงแค่ สามร้อย คันเท่านั้นเครื่องด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า
ขับ ฟ้าเปลี่ยน
น้ำมันเป็นไฟฟ้าทั้งแรงทั้งประหยัด เสริมความโดดเด่นกว่าใครด้วยชุดอุปกรณ์ตกแต่งแท้จาก STAR Edition เฉพาะรุ่น วี แอล สีดำเท่านั้น กระจังหน้าสีดำ รับกับสีดำของตัวรถโดดเด่นไม่เหมือนใคร
ดู
ภายในตกแต่งให้ดูสปอร์ตรับกับสีดำ ชุดตกแต่งกรอบที่ปรับแอร์สีดำ สัญลักษณ์ STAR Edition ที่พนักพิงศีรษะเบาะคู่หน้า กระจกมองข้าง สีเงินตัวรถสีดำ
ตัดกับ
ดูสวยงามโดดเด่น สติกเกอร์สัญลักษณ์ STAR Edition ค่าตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลัง เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังคา สีบรอนซ์เงินให้รถดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น
ทำ
สติกเกอร์สัญลักษณ์ STAR Edition มองด้านหลังใครๆก็รู้รุ่นนี้พิเศษ คิ้วบันไดสแตนเลสพร้อมสัญลักษณ์ STAR Edition ชุดพรมพร้อมผ้ายางปูพื้น Kicks รับไปเลยส่วนลด หนึ่งแสน บาท โปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้เท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจ ทักนุกมาด่วนๆได้เลย อย่าลืมนะ รุ่นนี้มีเพียง สามร้อย คันเท่านั้น คุณคือหนึ่งใน สามร้อย คนนั้น เพราะคุณพิเศษไม่เหมือนใคร ให้นุกดูแลนะ ลูกค้าเก่า รับส่วนลดสูงสุดถึง สองหมื่น บาท สิทธิข้าราชการรับส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดโปรโมชั่นที่ดีที่สุดของนิสสัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ